สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์วันนี้เราจะมาพูดถึงคณิตประยุกต์2นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คณิตประยุกต์2วันนี้เราจะมาดูตอนต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเราพูดถึงหลักการนับเบื้องต้นตอนที่1ไปแล้วนะครับเรามาดู หลักการนับเบื้องต้นตอนที่2กันต่อครับ ในตอนที่แล้วเรา พูดถึงกฎการคูณกับกฎการบวกนะครับแล้วก็ทำโจทย์นะครับ ที่เกี่ยวกับรูป หกเหลี่ยมไปครับวันนี้เรามา ดูโจทย์ต่อนะครับก็คือเป็นโจทย์ ปีเดียวกันนะครับก็คือรอบมีนาคมปี 2566 แล้วก็เป็นโจทย์วิธีนับนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อนี้ นะครับว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า ร้านขนมแห่งหนึ่งมีเมนูพิเศษเป็นแพนเค้ก3ชั้นนะครับ ประกอบด้วยแป้งแพนเค้ก3แผ่น ที่วางซ้อนกัน นะครับก็มีแพนเค้กนะครับถ้าดูตามรูปนั้นก็จะมีแพนเค้ก ชั้นที่1นะครับแพนเค้กชั้นที่2แพนเค้กชั้นที่3โจทย์บอกว่ามันจะถูกแทรกด้วยครีมสดนะครับ รสต่างๆและราดน้ำผึ้งบนชั้นบนสุดของแผ่นเค้กดังรูปครับ โจทย์บอกว่าร้านขนมนี้มีแป้งแพนเค้ก2ชนิด แล้วก็มีครีมสด6รสด้วยกันครับ โจทย์บอกว่าถ้าต้องการทำแพนเค้ก3ชั้น ที่มีครีมสดไม่ซ้ำรสกัน แทรกระหว่างชั้น และแป้งแพนเค้กแต่ละชั้นเป็นชนิดใดก็ได้ แล้วจะทำแพนเค้ก3ชั้นได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบ ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับ หลัก การนับนะครับหลักการนับ ก็ลองมาดูนะครับก็คือเรามี แพนเค้กนะครับอยู่3ชั้นนะครับแพนเค้ก ที่1นะครับแล้วก็ ครีมผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับมีครีมราดครับ เสร็จแล้วก็จะมี แพนเค้กนะครับทับต่อมา ครับเสร็จแล้วก็จะมีครีม ครับมีครีม ใส่เข้าไป ครับแล้วก็มีแพนเค้กอยู่ข้างบน ครับแล้วก็เขาก็อาจจะราดด้วยน้ำผึ้งครับ ชั้นบน โจทย์นะครับข้อมูลนะครับก็คือ แพนเค้กนั้นนะครับ แป้งแพนเค้กนั้นมีอยู่2ชนิด ครับแป้งแพนเค้กมีอยู่2ชนิด นะแล้วก็ครีมสดนั้นมีอยู่6รสชาติด้วยกันนะครับ6รสนะครับอาจจะเป็นรสสตรอเบอรี่รสวานิลาอะไรก็แล้วแต่นะครับ โจทย์บอกว่า ถ้าต้องการทำแพนเค้ก3ชั้นที่มีครีมสดไม่ซ้ำรสกัน คนละรสกันนะครับที่แทรกระหว่างชั้น และแป้งแพนเค้กแต่ละชั้นเป็นชนิดใดก็ได้นะครับจะทำแพนเค้ก3ชั้นได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถทำเป็นขั้นๆได้นะครับแล้วก็ แต่ละขั้นตอนนั้นนะครับก่อให้เกิด การทำงานขั้นต่อมานะครับจำนวนวิธีแต่ละขั้น นะครับเราทำงานเสร็จจะมีจำนวนวิธีทั้งหมดเท่าไหร่ก็เอาจำนวนวิธีของแต่ละขั้นตอนนะครับมาคูณกันนะครับก็คือใช้หลักการคูณเพราะฉะนั้นเราก็จะทำงาน นะครับแต่ละขั้นก่อนนะครับก็คือ เราก็ต้องดูก่อนว่านะครับเงื่อนไขนั้นมีเงื่อนไขอะไรนะครับก็คือเงื่อนไขก็คือเราต้องเลือกนะครับเลือก แพนเค้กนะครับแพนเค้ก2ชนิดนะครับมีแพนเค้ก2ชนิดเพราะฉะนั้นเราก็เลือกแพนเค้กแต่ว่าแพนเค้กนั้นมี3ชั้นนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนวิธีนะครับในการเลือกชนิดของแพนเค้กนะครับ ชั้นแรกนะครับก็เลือกได้2มี2ชนิดนะครับ ก็เลือกได้2วิธีนะครับของชั้นแรก นะครับเสร็จแล้ว ชั้นที่2นะครับเนื่องจากเราไม่มีข้อจำกัดนะครับของ แพนเค้กของแต่ละชั้นนะครับมันก็ยังสามารถเลือกได้อีก2วิธีชั้นที่2ก็เลือกได้2วิธี นะครับ แล้วก็ชั้นที่3ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเลือกได้2วิธี ทีนี้ตัวแทรกที่อยู่ ตรงกลางที่เป็น ครีมสดนั้นนะครับเขามีเงื่อนไขว่า ครีมสดนั้นนะครับ ต้องมีรสที่ไม่ซ้ำกันนะครับ3ชั้นที่มีครีมสดไม่ซ้ำรสกันเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดครีมสดที่ งานต่อมานะครับที่เราจะทำก็คือเราเอาครีมสดนั้น ไปแทรกนะครับแพนเค้กชั้นที่1กับชั้นที่2ก่อนนะครับแต่ว่าครีมสดนั้นมีทั้งหมด6รสชาตินะครับ ในชั้นนี้เราก็สามารถ ใส่ไปได้6วิธีนะครับครีมสดที่แทรกอยู่ระหว่างชั้นที่1กับชั้นที่2ได้6วิธี นะครับเสร็จแล้วเราเอาครีมสดต่อมาไปแทรกระหว่างชั้นที่2กับชั้นที่3นะครับแต่ครีมสดนั้น มี6รสชาตินะครับรสชาติแรกนั้นใส่ไปในครีมสดแรกนั้นใส่ไปแล้วนะครับรสชาติที่2นะครับก็ต้องไม่ซ้ำนะครับ ก็เหลือ5วิธี ครับเหลือ5วิธีเพราะว่าเราใช้ไปแล้วนะครับรสชาติหนึ่งใน ครีมสดระหว่างชั้นที่1ชั้นที่2เพราะฉะนั้นชั้นที่ ครีมสดที่แทรกอยู่ระหว่างชั้นที่2กับชั้นที่3นะครับก็จะเหลือได้แค่5วิธี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำงานเสร็จหมดแล้ว ครับก็คือเราก็นำมาคูณกันทั้งหมดนะครับจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนนะครับแต่ละขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนของการเลือกแพนเค้กนะครับ3ชั้นแล้วก็ขั้นตอนในการเลือก ครีมสดนะครับอีก2ชั้น ครับซึ่งขั้นตอนในการเลือกครีมสด ขออภัยนะครับในการเลือกแพนเค้ก3ชั้นก็จะกลายเป็นเพราะฉะนั้น จำนวนวิธีทั้งหมดครับ จำนวนวิธีทั้งหมด จำนวนวิธีทั้งหมดก็เอามาคูณกันหมดเลยนะครับจำนวนวิธี ทั้งหมด ครับก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง3นะครับคูณกับ5คูณกับ6นั่นเอง นะครับก็จะกลายเป็น8คูณกับ5คูณกับ6 8 5 40นะครับ ก็6 4 24ก็กลายเป็น240วิธีนั่นเอง ครับ240วิธีนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ240วิธีครับก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับกับโจทย์ เมื่อคราวที่แล้วนะครับที่เกี่ยวกับรูปหกเหลี่ยมนะครับก็คือใช้หลักการคูณเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ข้อสอบออกนะครับในคณิตประยุกต์2ครับ ต่อมานะครับพอเรารู้จัก หลักการ นับเบื้องต้นนะครับที่ใช้การบวกการคูณเข้าไปแล้วนะครับ หัวข้อต่อมานะครับที่โจทย์ จะสามารถถามได้นะครับก็คือ ในหัวข้อที่เราเรียกว่าความน่าจะเป็น ครับความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นนะครับถ้าเกิด พูดง่ายๆนะครับก็คือ เช่นยกตัวอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดเราทอยเหรียญนะครับเที่ยงตรง2เหรียญนะครับ ขออภัยนะครับทอยเหรียญ เที่ยงตรงนะครับซึ่งมี หน้าที่เป็นหัว นะครับกับหน้าที่เป็นก้อย ครับ คำถามคือถ้าเราทอยเหรียญ1หนนะครับทอยเหรียญ1ครั้ง โยนเหรียญก็ได้นะครับ โยนเหรียญ1ครั้ง นะครับ ความน่าจะเป็นที่จะออกหัวนะครับก็จะเป็น ในสามัญสำนึกของเราก็คือ1/2นะครับแล้วก็ออก ก้อยนะครับก็คือ1/2ครับก็คือ ความน่าจะเป็นนะครับส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ครับเหตุการณ์ที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ การภาษาอังกฤษคือ event นะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะดูว่านะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ที่เราสนใจ ครับ ก็คือนะครับก็จะเป็นอัตราส่วนนะครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราทอยเหรียญ1ครั้งนะครับโยนเหรียญ1ครั้งนะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจคือเหรียญออกหัว นะครับ มีเหตุการณ์ที่เหรียญออกหัวก็มี1แบบนะครับส่วนการทอยเหรียญ1ครั้งนะครับก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะออกหัวก็ได้หรือออกก้อยก็ได้นะครับก็จะเป็น2แบบนะครับเพราะฉะนั้นก็1ใน2นะครับมันก็เหมือนกับการเอาตัวเลขมาหารกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนิยามความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ก็คือเราก็จะนับนะครับนับ จำนวนวิธี นะครับ ที่ จะเกิดเหตุการณ์ นะครับหรือนับความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับหาร นะครับ หารจำนวนวิธี ทั้งหมด นะครับ ของเหตุการณ์ นะครับใดๆ นะครับอันนี้ก็คือจำนวนวิธีตัวเศษก็คือจำนวนวิธีที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เราสนใจ นะครับ หารด้วยจำนวนวิธีทั้งหมดของเหตุการณ์ใดๆนะครับก็คือ จำนวนวิธีทั้งหมดที่จะเกิดนะครับจากการทดลองหรือว่าเกิดจาก สิ่งที่เราสนใจอยู่ครับซึ่งภาษา คณิตศาสตร์นะครับ ภาษาคณิตศาสตร์ก็ จะเขียนในรูปของ นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่า sample space นะครับ ก็คือความน่าจะเป็น P นะครับ ที่จะเกิดเหตุการณ์ E ครับก็จะเท่ากับจำนวนสมาชิก นะครับของเหตุการณ์ E นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนสมาชิก ของ sample space นะครับก็คือ พูดถึง เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นไปได้นะครับหรือว่าการทดลองทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆนะครับของความน่าจะเป็นนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่า ผมจะดูนะครับ จะดู การทอยลูกเต๋านะครับ2ลูกนะครับ โยนลูกเต๋า ครับ2ลูก นะครับ ซึ่งลูกเต๋าแต่ละลูกก็ เป็นที่รู้กันว่ามีเลข1ถึงเลข6นะครับ โยนลูกเต๋า2ลูกนะครับอาจจะ พร้อมกันก็ได้นะครับหรือว่า โยนลูกเต๋า นะครับ2ลูก พร้อมกัน นะครับ จงหาความน่าจะเป็น นะครับจงหาความน่าจะเป็น ที่นะครับผลรวม ของ เลข นะครับ ของลูกเต๋า ทั้งสองลูกนี้ มีค่าเท่ากับ6นะครับมีค่าเท่ากับ6ครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือเราก็ต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นนะครับมีกี่วิธีที่เราทำได้นะครับ ในการโยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาสร้างเซตนะครับที่เรียกว่า sample space นะครับ sample space ก็คือ การ ทดลองนะครับทดลองในที่นี้ก็คือการโยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันนะครับทีนี้การโยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันนะครับเราอาจจะ เลเบลหมายเลขนะครับของลูกเต๋านะครับ เป็นคู่อันดับนะครับก็คือเป็นคู่อันดับที่ ตัวเลขนะครับตัวเลขแรกนั้น แทนตัวเลขในลูกเต๋าที่1นะครับแล้วก็ตัวเลขที่2นั้นแทน ตัวเลขในลูกเต๋าที่2ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราดู sample space นะครับนะ ความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับที่เวลาเราโยนลูกเต๋าออกมานะครับมันก็จะเป็น คู่อันดับนะครับนะลูกแรกอาจจะเป็น1ก็ได้ ลูกที่2อาจจะเป็น1อีกก็ได้นะครับหรือลูกแรกเป็น1นะครับลูกที่2อาจจะเป็น2ก็ได้นะครับไปเรื่อยๆ นะครับ ถึงลูกแรกเป็น1ลูกที่2ก็เป็น6นะครับ ลูกแรกเป็น2ลูกที่2อาจจะเป็น1ก็ได้นะครับไปเรื่อยๆลูกแรกเป็น2ลูกที่2เป็น2ก็ได้ ก็คือแจงออกมานั่นเอง นะซึ่งก็ในการหาจำนวนสมาชิกของ sample space ก็คือนับจำนวนวิธี ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็หารจำนวนวิธีที่เหตุการณ์ที่เราสนใจนะซึ่ง จำนวนวิธีที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับนะเราจะใช้ วิธีการนับนะครับนะวิธีการนับหลักการนับนะครับเบื้องต้นที่เราเรียนมาช่วยก็ได้นะครับในกรณีนี้ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆนะครับนะมันก็จะเหมือนกับนะมองแต่ละแถวก็ได้นะครับมันได้6วิธีแต่ละแถวได้6วิธีนะครับแต่ว่า ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตาม ดูหมายเลขของลูกเต๋าลูกแรกนะครับในกรณีสุดท้ายในแถวสุดท้ายคือแถวที่6นะครับลูกเต๋าลูกแรกอาจจะได้6ลูกเต๋าลูกที่2อาจจะได้1นะครับนี้ก็เป็น6แล้วก็2นะครับเราก็ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง6 6เพราะถ้าเกิดเรานับนะครับแถวแรกก็มี6วิธีแถวที่2ก็มี6วิธีมีทั้งหมด6แถวนะครับก็จะกลายเป็น6บวก6บวก6นะครับบวกกัน6ครั้งก็จะกลายเป็น6คูณ6ครับหรือว่า ใช้หลักการคูณก็ได้นะครับก็คือถ้าเกิดเรามองคู่อันดับใช่ไหมครับ หรือว่าเรามองหมายเลขที่ลูกเต๋าลูกแรกนะครับจะออกเป็นไปได้นะครับก็คือมี6แบบ นะครับแล้วก็ หมายเลขที่ลูกเต๋าลูกที่2จะออกได้ก็มีอีก6แบบนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้หลักการคูณนะครับก็จะกลายเป็น36วิธี เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของ sample space ก็จะเป็น36ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตัวที่ บวกกันแล้วนะครับ ได้6เนี่ยนะเราก็ต้องมานั่งแจงว่า มันมีกี่แบบบ้างนะครับที่มันได้6นะครับมันมีกี่แบบบ้างที่มันได้6ครับเดี๋ยวผมขอเขียนใหม่นะครับ ก็คือ เราอาจจะดู ในกรณีนี้นะครับเราอาจจะมองที่ผมบอกก็คือมองเป็นอันนี้มองเป็น1 1นะครับ1 2นะครับ1 3 1 4นะครับ1 5นะครับ1 6นะครับแล้วก็2 1นะครับ2 2นะครับ2 3 2 4นะครับ2 5 2 6ครับอันนี้ก็คือ แถวที่1กับแถวที่2ใช่ไหมครับ แถวแรกก็ลูกเต๋าออก1ลูกเต๋าลูกที่1ออก1ลูกเต๋าลูกที่2ออก1ลูกเต๋าลูกที่1ออก1ลูกเต๋าลูกที่2ออก2นะครับเป็นต้นนะครับ ผมก็นั่งเขียนไปนะครับ3 1 3 2นะครับ3 3ครับ3 4ครับ3 5ครับแล้วก็3 6ครับแล้วก็4 1นะครับ4 2ครับ4 3 4 4ครับ4 5ครับแล้วก็4 6ครับ ก็5 1ครับ5 2 5 3 5 4 5 5แล้วก็5 6แถวสุดท้ายนะครับ6 1 6 2 6 3 6 4 6 5แล้วก็6 6ก็คือ แจ้งออกมาให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดู เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่ ทั้งหมดมันมีทั้งหมดจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก็ 36 เหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ที่ ลูกเต๋าลูกแรกออก1ลูกเต๋าลูก2ออก1ก็เป็น1เหตุการณ์นะครับก็ รวมทั้งหมดนะครับ ก็เป็น36นะครับทีนี้เราต้องการเหตุการณ์นะครับคือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือเหตุการณ์ที่ผลรวมของ ลูกเต๋าทั้งสองลูกนะครับของเลขของลูกเต๋าทั้งสองลูกนั้นมีค่าเท่ากับ6นะครับเราก็ต้องมาดูกันว่ามันบวกกันแล้วได้6นั้นนะครับมีกี่เหตุการณ์นะครับ ก็คือดูจำนวนวิธีนะครับในการทอยลูกเต๋าแล้วผลรวมได้6นะถ้าเกิดเรา มานั่งนับนะครับ ถ้าเกิดเรามานั่งนับเนี่ยก็อย่างเช่นถ้าเกิด คู่อันดับแรก1 1ก็บวกกันได้2นะครับก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะดูว่าบวกกันได้6ก็จะมีอะไร ได้บ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราอาจจะเลเวลอันแรกนะครับก็3 3ก็บวกกันได้6ถูกไหมครับก็วงไว้ นะครับ2บวก4ก็ได้6นะ2บวก4ก็ได้6นะครับจริงๆแล้วมันก็ สลับกันได้นะครับก็คือ4บวก2ก็อาจจะได้6นะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ 5บวก1ก็ได้6ได้ นะครับ1บวก5ก็ได้6ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรา มาดูเหตุการณ์นะครับเราก็นั่งไล่เลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันได้เนี่ยมีกี่แบบครับไอ้ตัวนี้ได้บวกกันได้2ตัวนี้บวกกันได้3ตัวนี้บวกกันได้4นะครับตัวนี้บวกกันได้5บวก6มีแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้บวกกันได้7นะครับเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็คือพูดง่ายๆก็คือนั่งนับเลยว่าเหตุการณ์มีทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองนะครับก็คือ มันก็จะมีแค่1 2 3 4 5นะครับ5แบบ นะครับ5แบบที่ บวกกันแล้วได้6นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะครับก็จะกลายเป็นจำนวนวิธีของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับก็คือ5ครับแล้วก็ส่วนด้วยจำนวนวิธีทั้งหมดก็คือ36นะครับอันนี้ก็จะเป็นความน่าจะเป็น นะครับเป็นความน่าจะเป็นที่เรา ต้องการนั่นเองครับที่เราต้องการ ครับที่เราต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้น โจทย์ในแนวนี้นะครับที่เกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็จะเป็นโจทย์ที่ เรียกได้ว่าใช้วิธีการนับนะครับหลักการนับเบื้องต้นมาทำนะครับก็คือเอา จำนวนของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ เป็นตัวหารนะครับแล้วก็ตัวเศษก็จะเป็น จำนวนของเหตุการณ์นะครับที่เราสนใจนะครับก็จะเป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เราสนใจว่าความน่าจะเป็นจะเป็นเท่าไหร่ครับซึ่ง โจทย์แต่ละข้อนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นโจทย์ในข้อนี้นะครับ คำถามก็อาจจะเกิดคำถามที่ น่าสนใจนะครับว่า ในการที่เราทำเนี่ย มันมีแพทเทิร์นให้เราทำไหมนะครับหรือมันมีวิธีการคิดนะครับที่เราสามารถ คิดได้ไหมนะครับก็คือถ้าเกิดเราจะมองนะครับ ก็ลูกเต๋า2ลูกนะครับผลรวมเป็น6ใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละลูกนั้นก็มีได้เลข1ถึงเลข6นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา รู้แน่ๆเลยนะครับก็คือ ลูกเต๋าแต่ละลูกนั้นนะครับมันไม่มีทางที่จะเป็น6ได้ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น6แล้วนะครับถ้าทอยแล้วได้6ตัวที่เหลือนะครับ ต้องเป็น0ถูกไหมครับแต่ว่ามันไม่มี เลข0อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ สามารถที่จะทำได้นะครับก็จะมีแค่ เลข1เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ครับทีนี้เราก็มาดูแบ่งกรณีก็ได้นะครับว่าถ้าเกิด มีลูกหนึ่งที่ออก1แล้วนะครับ อีกลูกหนึ่งก็โดนบังคับเลยนะครับว่าต้องเป็น5ครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี กรณีนี้ก็จะเป็น1 5นะครับแล้วก็5 1นะครับเกิดเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็จะมีกรณีที่ลูกหนึ่งเป็น เลข2นะครับ ก็จะเป็น2 4นะครับกับ4 2ครับ แล้วก็ กรณีนี้คือเป็นเลข3นะครับก็จะมีแค่3 3ครับ ก็คือมันมีความสมมาตรของตัวเลขอยู่ครับหรือว่าเราจะนั่งไล่นะครับจาก ตัวเลขที่เป็นเลข1ก็ได้นะครับก็คือเป็นเลข1เลข2นะครับก็คือ เป็นตัวเลขของลูกเต๋าลูกแรกนะครับที่จะทอยออกมาก็คือเหมือนกับเป็นการแจงกรณีนั่นเองนะครับ พอเป็นการแจงกรณีก็จะเป็น กรณีที่1เป็นไปได้ ลูกเต๋าลูกที่1ออก1นะครับกรณีที่2ลูกเต๋าลูกออก2กรณีที่3ออก3กรณีที่4ออก4กรณีที่5ออก5นั่นเองนะครับ มันก็จะมี5กรณีแล้วแต่ละกรณีพอเรารู้ตัวเลขแล้วนะครับไอ้กรณี ถัดไปนะครับไอ้ตัวเลขของลูกเต๋าลูกที่2ก็จะออกหน้าอะไรก็โดนบังคับว่ามันต้องเป็นตัวเดียวถูกไหมครับ ก็คือมันต้องบวกกันได้6นะเพราะในกรณีที่ลูกเต๋าลูกแรกเป็น1ลูกเต๋าลูกที่2ก็ต้องเป็น5นั่นเอง ครับเราอาจจะ คิดโดยที่ไม่จำเป็นต้อง list ตัวเลขออกมาในลักษณะนี้ก็ได้นะครับก็คือใช้ ขั้นตอนวิธีในการให้เหตุผลก็ได้ครับทีนี้ก็จะมี คำถามที่น่าสนใจอีกนะครับ ก็คือการหาความน่าจะเป็น ที่ทอยลูกเต๋า2ลูกแบบนี้นะครับผมอาจจะบอกว่า จงหาความน่าจะเป็นที่ผลรวมของเลขของลูกเต๋าทั้ง2ลูกนั้นมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ6นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะนับ เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นก็คือน้อยกว่าเท่ากับ6เนี่ย นะครับมันก็ อาจจะต้องทำหลาย ก็คืออาจจะต้องคิดให้มันเยอะขึ้นอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูตามแผนภาพในลักษณะนี้เนี่ยนะครับที่เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับถ้าเราดูแนวนะครับแนว เส้นทแยงมุมนะครับทางขวาทางนี้ก็ได้ ก็จะเห็นว่าบวกกันได้7นะครับบวกกันได้7บวกกันได้7บวกกันได้7นะครับอันนี้บวกกันได้8บวกกันได้8บวกกันได้8หมดเลยเห็นไหมครับ นะแล้วก็ถ้าอยู่ข้างล่างตัวนี้ถ้าเราเขียนแบบนี้นะครับที่ผมเขียนแจงกรณีแบบนี้นะครับอะไรที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับมันก็จะ มากกว่านะครับมีผลรวมที่มากกว่า6แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ที่เหลือนะครับ ที่อยู่ข้างบนตัวนี้ก็เป็นตัวที่บวกกันแล้วมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ6นั่นเองครับซึ่งเราก็สามารถที่จะนับแจงได้นั่นเองนะครับก็จะเป็น1ตัวนี้เราเป็น1 2 3 4 5ไปแล้วนะครับเป็น5ไปแล้ว นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เหลือ1 2 3 4นะครับก็จะเป็น5บวก4เราก็จะเดาได้ก็เป็นบวก3นะครับบวก2แล้วก็เป็นบวก1ครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ทอยลูกเต๋าแล้วผลรวมนั้น น้อยกว่าหรือเท่ากับ6นะครับก็จะตอบเป็น1บวก2บวก3บวก4บวก5นะครับ ซึ่งจะเป็น5คูณ6หาร2นะครับก็เป็น15นะครับแล้วก็ส่วน36นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ เป็น15ส่วน36ครับหรือว่าจะนับก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นั่นเองเพราะฉะนั้นโมเดลของการ หาความน่าจะเป็นนะครับในการโยนลูกเต๋า2ลูกนั้นก็เป็น โมเดลที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าวิธีการนับ ในการมองในลักษณะนี้เนี่ยมันมีภาพทาง เรขาคณิตมาซ่อนไว้อยู่นะครับโจทย์อาจจะ ดัดแปลงให้มันยากขึ้นนะครับอาจจะเป็นการ มีบัตร2บัตรก็ได้นะครับที่บัตร2บัตรนั้น หยิบมานะครับอาจจะเป็นเลข1ถึงเลข100ก็ได้สมมุตินะครับ แล้วก็ บัตร2บัตรนะครับ มีเลข1ถึงเลข100นะครับบัตร เราหยิบบัตร ออกมา2บัตรนะครับบัตรหนึ่งอยู่ในกล่องนึงบัตรหนึ่งอยู่ในอีกกล่องนึง นะครับนะเลขที่เป็นไปได้นะครับก็คือ เลข1ถึงเลข100นะครับแล้วโจทย์ก็จะหาว่า จงหาความน่าจะเป็นที่หยิบบัตร2ใบนี้ออกมานะครับจาก กล่องนะครับแล้วมี ผลรวมได้เท่ากับ50เป็นต้นมีกี่วิธีครับหรือว่า น้อยกว่าผลรวมน้อยกว่าหรือเท่ากับ50มีกี่วิธี ครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อาจจะต้องนั่งแจงกรณีนะครับแล้วก็จะให้เหตุผล ก็ได้นะครับหรือว่าวาดตารางแล้วก็ดูแพทเทิร์นของมันก็ได้นะครับแล้วก็ ใช้ภาพ ทางเรขาคณิตมาช่วยได้นั่นเองครับโอเคนะครับนะเพราะฉะนั้น concept ของความน่าจะเป็นนะครับในคณิตประยุกต์2ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับก็คือ ใช้หลักการนับง่ายๆนะครับ กฎการคูณ กฎการบวกกฎการคูณนะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เรา สนใจนะครับก็คือนับไปเลยนะครับว่ามันเหตุการณ์ที่เราสนใจนั้นมันเกิดได้กี่แบบแล้วก็หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นไปได้นะครับหรือว่าจำนวนสมาชิกของ sample space นั่นเอง ครับแล้วก็จับมาหารกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ของความน่าจะเป็นนั่นเองครับและเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเราก็จะมาทำโจทย์ ในหัวข้อของความน่าจะเป็นนะครับในข้อสอบ คณิตประยุกต์2กันนะครับก็จะมี2ข้อให้พวกเราลองทำดูนะครับ ในรอบของมีนาคม 2566 นั่นเองครับ โอเคนะครับเวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ